มื้อนี้เรามาปลูกคลองไส้ไก่กันค่ะพี่น้อง คลองไส้ไก่ที่ขุดกันมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะคะ ใช้คนขุดค่ะพี่น้อง ขุดกับลูกกับหลานนะคะ แล้วก็พี่น้องช่วยกันค่ะ คลองไส้ไก่นี่ที่จริงแล้วตอนแรกกะจะบ่ได้เฮ็ดเป็นคลองไส้ไก่นะคะ ก็คือพื้นที่ตรงเนี้ยมันรกมากนะคะ ก็คือมีต้นไม้รกเต็มไปหมดกะคิดว่าเฮ็ดเฮ็ดจั่งใดจะให้มันมันอ่าโล่งมันมันแปลนจั่งซี้เนาะค่ะ ก็เลยลอง เออลองขุดคลองไส้ไก่เบิ่งนะคะ เพราะว่าเอ่อเห็นเขาเจ้าเฮ็ดก็สวยงามเนาะค่ะ แต่ที่จริงแล้วอยู่บ้านก็มีคลองอยู่แล้วนะคะ แต่ก็อยากลองเฮ็ดเบิ่งนะคะว่า น้ำมันจะเน่าจริงไหมอ่าน้ำมันจะใสจริงไหม หรือว่ามันจะเป็นจั่งใดนะคะ อยากทดลองเบิ่งนะคะ ก็เลยลองพาลูกหลานขุดนะคะ อันนี้ก็คือความยาวนะคะ สิบเอ็ด เมตรนะคะ ก็คือเป็นรูปตัว L นะคะอ่าความยาว สิบเอ็ด เมตรนะคะ กว้างหน้ากว้างกะประมาณเมตรสี่สิบ เมตรห้าสิบ เมตรสามสิบ บางช่วงนะคะ จะอ่าจะบ่เท่ากันนะคะอ่าเพราะว่าอยู่ที่พื้นที่ของเรานะคะบางเทื่อขุดแล้วเวลาเรามาแต่งขอบมันก็ขยายออกไปเรื่อยนะคะ มันก็เลยเล็กบ้างใหญ่บ้างนะคะอ่าความลึกก็ประมาณ เจ็ดสิบ เซน แปดสิบ เซนนะคะอ่าบ่ถึง หนึ่ง เมตรหรอกค่ะนะคะมื้อนี้เราก็เลยจะมาปูผ้ากันนะคะ ปูผ้านี่ก็ไปซื้อมานะคะ เป็นผ้าแบบหนานะคะ แบบหนาหนาเป็นพิเศษนะคะก็เมตรหนึ่งประมาณสี่สิบ สี่สิบบาทนะคะอ่าสิบเอ็ด สิบเอ็ด เมตรน่าจะประมาณห้าร้อยนิดๆน่ะนะคะซื้อมาอ่ามันจะบ่เป็นม้วนนะคะ จะเป็นที่เขาสามารถตัดให้เราได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะ ป้อมก็เลือกเอามา สิบสาม เมตรนะคะ ทั้งหมดก็เหลือๆค่ะ ก่อนจะปูนะคะเราก็แต่งขอบนะคะ เก็บกิ่งไม้ต่างๆออกนะคะอ่าคลองนี่ขุดมาเป็นเดือนแล้วดีอย่างนะคะ ก็คือว่าเวลาฝนตกเนี่ยดินมันจะอยู่โตนะคะ ดินจะไหลลงไหลลงไหลลงจนดินอยู่โตนะคะ เขาถึงบอกว่าให้ขุดคลองไส้ไก่ช่วงปลายฝนต้นหนาวเนาะค่ะเนาะอ่าดินมันจะอยู่โต เพราะว่าดินตรงนี้มันเป็นดินทรายนะคะ พื้นที่นาของป้อมตรงนี้มันจะเป็นทรายซะส่วนมากนะคะ เป็นดินที่เป็นโนนแล้วเราก็เอาดินมาถมเพิ่มนะคะ มันก็เลยเป็นพื้นที่ slope นะคะบ่ได้เป็นพื้นที่หน้าราบตรงๆนะคะ จะเอียงๆนิดนึงนะคะป้อมก็เลยเลือกขุดที่จะเป็นตัว L นะคะ เพราะว่าเป็นชื่อลูกสาวด้วยเนาะลูกหมี ก็เลยเป็นตัว L ค่ะกะซอยกันปูค่ะ พี่น้องลูกหลานซอยกันปูนะคะมื้อนี้อ่าเราแต่งขอบนะคะ เก็บกิ่งไม้ต่างๆ แล้วแต่งขอบก็เหลือประมาณ ยี่สิบสามสิบ เซนนะคะ เพื่อที่จะกลบดินเนาะค่ะ เห็นเขาเจ้าเอ่อปักเป็นหมุดนะคะ ตอกตอกตามขอบนะคะ น้ากับพี่เขยบอกว่าบ่ต้องตอกก็อยู่ เพราะว่าเขาเจ้าเลี้ยงกบเลี้ยงปลาอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะก็เคยเคยเฮ็ดมา อ่าบ่ตอกก็บ่ตอกก็เลยบ่ตอกนะคะ ปรากฏก็ก็บ่ไหลนะคะ ก็ปูกันไป ดินก็ไหลลงแหน่ก็บ่เป็นหยังนะคะ เพราะว่าเราเลียนแบบคลองธรรมชาติเนาะค่ะ ดินไหลไหลลงไปมันก็ช่วยยึดยึดผ้าไว้นำนะคะ ตรงโค้งก็จะปูยากแหน่เพราะว่ามันบ่ได้เป็นอ่า หน้าตรงเนาะค่ะเนาะ เราก็กลบแล้วก็เหยียบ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 ตามขอบมันไปนำเดี๋ยว ต่อไปก็จะเอาหญ้ามาปลูกนะคะ เอาผักมาปลูกนะคะ ก็ รอชมนะคะ อันนี้ก็ เป็นความภูมิใจนะคะที่ อ่ามันเป็นคลองขึ้นมาได้จริง ๆนะคะบ่คิดว่ามันจะสำเร็จคิดว่า สามร้อยหกสิบห้า วันเราจะเสร็จไหมเนาะเพราะว่าขุดมื้อละเล็กละน้อยนะคะ กับหลาน อ่าเวลาลูกสาวมาบ้านลูกหมีก็มาช่วยขุดแหน่ พี่น้องก็ช่วยกันขุดแหน่เวลาว่างนะคะ ก็เฮ็ดให้พื้นที่มัน มันโล่งนะคะ เพราะว่าเราอยู่บ้านสวนอยู่ทุ่งนาน่ะค่ะ มันจะ พยายามบ่ให้มีต้นไม้ที่มันรกร้างหลายๆเนาะเราก็ย้านแบบพวก อ่าพวกสัตว์เลื้อยคลานต่างๆซี้เนาะแล้วก็เราก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงปลานำ ก็ ดูต่อไปนะคะว่าป้อมจะเอาปลามาลง คิดว่าจะเลี้ยงปลาดุกนะคะ ตอนแรกว่าจะเลี้ยงกบ คือสิบ่คือดอก น่าจะเลี้ยงปลาดุกค่ะปลาดุกเลี้ยงง่ายโตไวค่ะ เพราะว่าป้อมลองเลี้ยงในคลองเบิ่งแล้วสาม สามร้อยตัวเดือนกว่าๆก็คือตัวโตใช้ได้ค่ะเนาะ ก็ รอชมนะคะ อ่าขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ก็ถมถมดินกันไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ เก็บขอบกันไปค่ะ ตอนนี้ป้อมก็มาอยู่อุบลนะคะ มาอยู่บ้าน ก็มีที่ที่พ่อแม่เพิ่นแบ่งให้นะคะ ที่จริงแล้ว อ่าเราพยายามจะเฮ็ดเกษตรผสมผสานนะคะ เป็นเกษตรทฤษฎีใหม่เนาะก็ปลูก ปลูกผัก เลี้ยงปลาอ่าแล้วก็มีที่อยู่อาศัย แล้วก็ เป็นผสมผสานหลาย ๆ อย่างรวมกันนะคะ อ่าเราบ่ต้องไปตลาดเราก็มีกินนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มจะได้ผลแล้วนะคะ ก็เลี้ยงไก่ก็ได้กินไข่ไก่นะคะ แต่ว่าเป็ดก็ น่าจะเริ่มทยอยไข่นะคะ เป็ดเทศค่ะ อ่า ก็มีความสุขดีค่ะพี่น้องเงียบสงบดี เปิดน้ำใส่นะคะ เปิดน้ำอันนี้เราบ่ได้จับระดับน้ำนะคะ มันมันจะเป็นพื้นที่ slope ตั้งใจให้มันลึกแล้วก็ค่อยๆสูงขึ้นนะคะ ตั้งใจว่าจะเอาผักผักที่มันอ่าไม่ชอบน้ำลึกเท่าไหร่นะคะ เอามาลอย นี่ก็ท่าเบิ่งนะคะว่าจะได้ผลบ่นะคะ เปิดน้ำไปประมาณสามชั่วโมงกว่าๆนะคะกว่าจะเต็ม อาจจะเป็นเพราะน้ำเราไหลค่อยด้วยนะคะ ก็ ประมาณนี้ค่ะ รอชมนะคะว่ามันจะพังบ่จะทรุดบ่นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ กะถ้าชอบนะคะก็กดติดตามนะคะ ป้อมกะทำช่องทางใน YouTube นำนะคะ ใน Facebook กะบ้านสวนเฮือนฮักแฮงนะคะ ตั้งใจว่าจะเปลี่ยนช่อง YouTube อ่าสมชายบิวตี้บล็อกเกอร์เป็นบ้านสวนเฮือนฮักแฮงคือกันอยู่ค่ะ แต่กะเดี๋ยวต้องรอดูก่อนเนาะค่ะ กดติดตามกดแชร์ได้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาเบิ่งกันนะคะ อาจจะได้สาระบ้างบ่ได้สาระบ้างนะคะ ในช่องกะทำแบบอ่าสไตล์เฮาเนาะมีความสุขทำได้เรื่อยๆค่ะ มีอารมณ์ถ่ายคลิปก็ถ่ายบ่มีอารมณ์ก็บ่ถ่าย <laughs> นะคะ อันนี้คลองไส้ไก่อยากเอามาแบ่งปันค่ะกะขอบคุณที่รับชมค่ะ คลองนี้ป้อมกะตั้งใจจะเอาอ่าผักขะแยงมาลงนะคะ ผักขะแยงกับไอ้พวกสาหร่ายนะคะ เพราะว่าป้อมมีสาหร่ายเป็ดอยู่ก็เอาให้ปลากิน เอาให้เป็ดกินนะคะ มันก็ขยายพันธุ์อย่างรวดเร็ว แต่ว่าเวลาเราเอามาลงในคลองไส้ไก่นี่คิดว่าถ้ามีปลาปลาน่าจะกินหมดอย่างรวดเร็วคือกันค่ะ กะเดี๋ยวจะเอามาลองลงเบิ่งนะคะ นี่ก็ขุดกันช่วงเย็น เอ๊ย ปูกันช่วงเย็นนะคะ ประมาณห้าโมงเย็นจนเปิดน้ำจนทุ่มหนึ่งสองทุ่มอะค่ะ ก็จะเต็มเนาะ นี่ก็คือผักขะแยงกับสาหร่ายเป็ดที่เอาแช่น้ำไว้นะคะป้อมก็จะเอามาเทลงคลองนะคะ ตื่นเช้ามามาเดินชมยังใช้ได้ค่ะบ่ทรุดเนาะใช้ได้อยู่ค่ะ กะว่าจะไปหาผักตบผักไอ้ต่างๆมาลงนะคะ พวกผักน้ำค่ะ กะรอติดตามตอนต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะพี่น้อง คลองไส้ไก่บ้านสวนเฮือนฮักแฮงค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ พี่น้อง อันนี้ก็สาหร่ายเป็ดนะคะ ที่เอามาลอยไว้ ดูว่าเขาจะเติบโตขยายอย่างรวดเร็วบ่รอพันธุ์ปลาอยู่ค่ะ ให้น้ำมันนิ่งก่อนป้อมก็เอาไอ้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาเทใส่เนาะค่ะเฮ็ดให้น้ำใสนะคะ มีจุลินทรีย์ในน้ำเพราะว่าป้อมจะเอาใส่ในคลองเฮ็ดให้น้ำใสดีค่ะ ค่ะเว้าไปเรื่อยบ่ว่างจักเทื่อ โอเค เท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ